ครับขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางทุกท่านนะครับ มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลนะครับวันที่หกก่อนนะสำหรับลาวสามัคคี ครับผลออก สองแปดหนึ่งศูนย์สอง กับแนวทางผมหลุดเนาะสามัคคีนะครับ ต่อที่ สามัคคี VIP นะครับผลออก สามศูนย์สี่ สามสาม นะครับส่วนรอบ <coughs> รอบปีก็หลุดนะครับ สองแนวทาง ต่อที่ลาว VIP นะครับ VIP ห้าหกหนึ่งสามห้า ส่วนรอบนี้ก็ถือว่าเข้าเนาะหกหนึ่ง ครับตัวเน้นเลย ครับสามเคก็ถือว่าหลุดทั้งสองแนวทางเลยนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยเนาะแต่ว่าตัวประกบมันเข้านะครับเลขเด่นของผมมันหลุด ในตัวประกบเข้าที่เลขสาม มันเข้าที่เลขสอง ครับแต่ตัวประกบผมหลุดหมดเลยไอ้เลขเด่นผมหลุดเลย สามัคคีเมื่อวานนี้ แต่ในคลิปผมก็พูดไปแล้วเนาะก็ บอกว่าระวังกันหน่อยนะครับวันที่หกนะครับเพราะเลขมันแปลกๆนะสามแนวทางเลขมันมาตัวเดียวกันหมดนะครับ แล้วก็มาตามมาต่อนะครับวันนี้ก็ มาลุ้นกันต่อเนาะนะครับใครไม่ไหวก็ผ่านก่อนก็ได้นะสำหรับแนวทางนะครับ มาดู วันที่เจ็ด สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า สามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP กับสามแนวทางแนวทางก็ถูกไปแล้วเนาะ การคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลข ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ หากว่าแนวทางไหนหลุดนะครับผมก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับแนวทางไหนเข้า ท่านได้ก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ นำมาดูสามัคคีวันนี้นะครับสามัคคีวันนี้เลขเด่น เลขเด่นวันนี้วันนี้ผมก็ยัง คิดว่าตัวเลขมันยังยังไม่เดินเท่าไหร่เนาะ นะครับก็เบาๆกัน เลขเด่นผมให้ที่เลขศูนย์กับเลขหนึ่ง ครับ ส่วนตัวประกบ ตัวประกบ สี่ห้าหก ก็ในที่เลขหนึ่งเนาะ เป็นหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก ส่วนสามตัวนะครับจับไปที่ จำเป็น สองหนึ่งสี่ ใครจะกัน ศูนย์ศูนย์ก็ได้เนาะ ศูนย์ตามจริงตัวแทนมันก็คือเลขสี่นะครับก็ระวังไว้นะครับ ถ้าเบิร์นก็เบิร์นศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งระวังเลขเจ็ดนะครับ อยู่ในตัวนี้นะครับสำหรับสามัคคี ครับต่อที่ VIP นะครับเลขเด่น ใครจะจับทั้งหมดก็ได้นะครับยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับหรือว่าเอาแค่เลขเด่นสามตัวเนี่ยจับตัวที่ผมประกบเราจะเป็นศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่นะครับหรือว่าท่านจะจับหกชุดก็ได้ หนึ่งผมจับไปแล้วนะครับก็เหลือศูนย์จะเป็นศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกหรือใครไม่ชอบศูนย์ก็จับที่เลขเจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด ห้าแล้วก็เจ็ด หกนะครับ ส่วนสามตัวก็สอง หนึ่ง สี่ ต่อไปสามัคคี VIP นะครับเลขเด่น ได้เลขสองกับเลขสาม เน้นที่เลขสามนะครับ ตัวประกบนะครับ หก เจ็ด แปด สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด เก้า แปด สาม ครับตัวที่ผมเน้นให้สามตัว ก็กันให้ก็ได้เนาะนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้ตัวกัน ตัวกันก็ ศูนย์ สี่นะครับก็ถ้าว่ามันเบิ่นก็ระวังสี่ สี่ กับตัวที่สามัคคีเนาะกันให้ที่สอง สอง แปด กับตัวที่ VIP นะครับนี่เลขเด่น ผมไปที่เก้ากับศูนย์ จุดที่เน้นให้ก็คือ ตัวประกบหก เจ็ด แปด เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด สามตัว หนึ่ง เก้า แปด กันศูนย์ แปดไว้ตัวหนึ่งนะครับ ตามหลักแล้วเก้ากับศูนย์ระวังเลขแปดนะครับ ลดหนึ่งแต้ม ตัวนี้ บวกหนึ่งก็เป็นสองไม่อยากจะเขียนเพิ่มเติมสองผมอยู่หลักร้อยใครจะเอาสามตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับ ครับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีโชคกันในวันที่ เจ็ดเดือนหนึ่งนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ